อ่ะโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกทุกท่านกันด้วยแป๊บนึงขอเปลี่ยนภาษาก่อน แหมเข้ามาไม่ได้เปลี่ยนภาษาเลยบ้าเอ้ย เฮ้ยรู้สึกง่วงจังเลย โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับผมผมก็ขึ้นมาจากเมืองแล้วนะครับผมของที่ได้จากเมืองก็ประมาณนี้ครับได้อะไรมาไม่รู้ก็น่าจะเป็นสังหารหนึ่งหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าผมได้แปลภาษาไทยดูแล้วนะครับก็ได้ของประมาณเท่านี้นะครับผมที่เราไปลงเหมืองมาแล้วก็ pickaxe เพชรนะครับผมผมได้เพชรมาประมาณกี่เม็ดวะ ได้ได้มาสามเม็ดอืมแล้วผมก็ craft เป็น pickaxe เพชร อะไรทำนองนั้นแล้วก็แร่เพชรไอ้แร่พวกนี้ที่เราได้มาก็จะประมาณทำนองนี้ละกันนะครับโอเคซึ่งผมก็กลับมาบ้านแล้วแล้วก็ ไม่ได้ขุดถ่านมาตามเช่นเคยมีอยู่หกก้อนเลยนะ ไอ้ตายเถอะซึ่ง part นี้นะผมเราจะมาทำไอ้นี่กันเครื่องเอ่อ ฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาลองทำกันเนาะโอเคตามนั้นเนาะโอเคอันดับแรกก่อนที่เราจะทำ <coughs> ผมต้องการ การทำเครื่องเครื่องนี้อัตโนมัติเหรอ จะพูดยังไงดีอะ คือมันทำไม่ยากนะถ้าจะทำอัตโนมัติอัตโนมัติเลยนะแต่ว่ามันต้องใช้ท่อส่งประมาณ เยอะว่ะมันต้องใช้ท่อส่งเยอะว่ะ <laughs> งั้นก็เดี๋ยวเรามารอเผานี่เสร็จก่อนแล้วกันนะครับโอเคปะแต่ก่อนก่อนตอนที่เรารอนี้ผมขอไปหาถ่านแล้วก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ด้วยอะไรทำนองนั้นนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องงานเกมพรุ่งนี้กันบ้างนะครับก็วันนี้ผมจะอัดคลิปไว้ประมาณสัก เอ่อเก้าคลิป หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะอัดถึงหรือเปล่านะก็คือวันเสาร์ที่วันศุกร์ก็คือพรุ่งนี้ผมจะลงคลิปตอนเย็นนะครับประมาณสองคลิปแล้วก็วัน วันเสาร์ ตอนเที่ยงก็จะลงอีกสองคลิป แล้วก็ตามด้วยตอนวันอาทิตย์ตอนเที่ยงก็จะลงอีกด้วยสองคลิปนั่นเองก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เอ่อทำไมถึงลงน้อยจังเลยเพราะว่าผมจะต้องอัดคลิปวันนี้ทั้งหมดนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะใช้ เวลาแล้วก็มันมันเหนื่อยด้วย <laughs> ก็ขอลงแค่สองคลิปก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็อาจจะลงสามคลิปแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะลงน้อยหน่อย หรือไม่ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะลงน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมไป เอ่อต้องไปงานเกมก็คือ Thailand Game Show ใช่ไหมมันใช่งาน Thailand Game Show ปะ นะครับผมก็เลยต้องจะเดินทางก็พรุ่งนี้ตอนเช้าไปถึงนู่นก็ประมาณสักตอนบ่ายผมก็น่าจะไปอยู่กับ เอ่อพี่สาวแล้วก็แม่อยู่ที่นู่นก่อนแล้วก็วันเสาร์ผมก็น่าจะได้ วันเสาร์ผมก็จะไปงาน อะไรประมาณนั้นก็ Thailand Game Show นะครับผมผมจะไปวันที่สิบกับสิบเอ็ดก็คือวันที่ ก็คือวันเสาร์อาทิตย์นั่นแหละนะ ส่วนวันศุกร์อ่าวันแรกผมไม่ได้ไปนะครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ไปนะ วันแรกของงานนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าผมยังไปไม่ถึง <laughs> คือเข้าใจว่าอารมณ์คือแบบบ้านเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง เออ บ้านเราอยู่ไกลไงเว้ย ต้องเข้าใจว่าบ้านเราอยู่ไกลนะครับ ใครที่สามารถไปเจอกันได้ก็สามารถไปทักกันได้นะครับ ก็ใครที่ยังไม่เคยเห็นหน้าตาผมเนี่ยว่าหน้าตาผมเป็นยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook นะครับ ลิงก์ด้านล่างเลย ตามนั้นเนาะ เป็น Facebook ส่วนตัวแล้วก็ชื่อเฟซว่าไอ้นั่นอะ ไอ้เวฟคุงบีบีเออ นั่นแหละ <laughs> ก็ ก็ติดตามได้นะครับผมในเฟซเนาะ ตอนนี้ก็มีคนติดตามไปแล้ว สี่หมื่น คน ก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับ คนที่ไปกดติดตาม เสียงอะไร คนที่ไปกดติดตามทั้งหมดก็ขอบคุณมากๆ ลืมปรับแสงไอ้บ้าเอ้ย เออ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ใน Facebook เนี่ย ก็หวังว่าคนจะไปกดติดตามถึงแสนนะ อืม ถ้าคนติดตามในเฟซถึงแสนน่ะ มันจะเป็นอะไรที่ปุ๊บเอ้ย ตกใจ <laughs> ตกใจหมดเลยบ้าเอ้ย โอ้โห ใครที่ไปติดตามใน Facebook นะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศตอนผมไปงานเกม เดี๋ยวจะถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปมาให้ดูนั่นแหละ ก็ส่วนมากผมก็น่าจะถ่ายรูปนะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยถ่ายคลิปให้เห็นหน้าตัวเองเท่าไหร่ ทำนองนั้นนะครับ แต่ส่วนมากก็น่าจะถ่ายรูปมาให้ดูแล้ว ก็ว่าบรรยากาศงานเนี่ยเป็นยังไงก็รอดูกันได้นะครับ ก็ไม่กี่วันก็น่าจะถึงแล้วเนาะ อืม อีกสองวันเองอะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งาน ใครที่ไป งานบ้างก็ทักกันได้นะครับ ผมก็จะอยู่กับ เอ่อ พี่โบ๊ท สตีฟแฟมิลี่ แล้วก็ไปเอาง่ายๆคือถ้าใครอยากเจอผมอะ อ่า ไปดูหน้าผมใน Facebook ไปดูหน้าผมใน Facebook เสร็จปุ๊บ เดินหาพี่โบ๊ท อืม เจอพี่โบ๊ท แล้วก็หาคนที่หน้าตาเหมือนผม เออ นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> ก็ตามนั่นแหละ มันก็ไม่ได้หายากอะไรเลยนะครับ โอเค ไป เปิดประตู ชึบ อ่า ยัด ยัด เอานี่มาดิ เดี๋ยวเราต้องคราฟนี่ก่อนว่ะ แป๊บนึงนะ ผมว่าเราไปเคลียร์พื้นที่ไว้ก่อนไหม แต่ทำไมรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมีดินเลยอะ อืม เนาะ เราไม่มีดินเลยอะ เออ ไม่เป็นไรแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เดี๋ยวขอคราฟไปนี่ก่อนแล้วกันนะครับ เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> เขาเรียกว่า เอ่อ หีบ you know หีบ this is a หีบ โอเค ก็แยกมา สามบล็อก โอเค อันนี้ก็เป็นสี่ สี่อัน แล้วก็ตามด้วย เดี๋ยว มีเหล็กเหลือง อ๋อ มีอยู่ ก็ตามด้วยนี่เลยครับ แป๊บนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดมันคราฟแบบนี้ป่าวะ <laughs> ลืม จำได้ว่ามันคราฟแบบนี้ไม่ต้องใช้ redstone ด้วย ใช่ไหม มันคราฟแบบนี้ใช่ไหม จึ๊บ โอเค จริงๆด้วย มันคราฟแบบนี้ เพราะฉะนั้นเอายัดไปเลย เออ มัน เราต้องการใช้จำนวนนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยก็ ก็ไม่นิดแล้วนะ <laughs> มันไม่นิดแล้วนะ มันเริ่มไม่นิดแล้วนะ มันเริ่มจะเยอะแล้วนะเนี่ย โอเค เก็บไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แล้วก็คราฟไปนี้ด้วยครับ ดูหนึ่ง เอ่อ อันนี้มาด้วย redstone torch เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ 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 คราฟผิด อันนี้ด้วย เออ ยัดไปเลย โอเค แล้วก็ตามด้วยอันนี้ ใช่ไหม แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค แล้วก็ตามด้วยไอ้นี่ครับ สวิตช์เปิดปิด โอเค ตามนี้เนาะ เราก็จะได้มาเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวมันมืด ขอนอนก่อน อันตราย <laughs> ใจคอไม่ค่อยดีเลยบ้า โอ้โห ให้ตายเถอะ มา ตื่นเช้าแล้ว บรรยากาศมันดีดี โอเคปะเดี๋ยวเราไปเคลียร์พื้นที่ในการทำ farmer ของเราดีกว่าครับ ซึ่งอุปกรณ์ในการทำก็คือ พลั่วดิน ไม่ใช่พลั่วดินก็พูดผิด เออเขาเรียกว่าอะไรวะ พลั่วเหล็ก พลั่วเอาไว้ขุดเนี่ย อันนี้เอามา แล้วก็ถังน้ำ โอเค แล้วก็ไปเคลียร์พื้นที่ในการทำกันเลยปะลุย ซึ่งในการทำเนี่ยผมขอทำแบบใหญ่ๆเลยได้ไหม เออแบบใหญ่มากๆ เป็นแบบฟาร์มเกษตรกรก้าวหน้า เออแบบขั้นตอนแบบใช้โคโบต้าเลยเลยประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยวตกใจ <laughs> ตกใจ โอ้โหนึกว่าจะร่วงเฮ้ยตายเถอะ เออ งั้นก็ทำประมาณตรงนี้แล้วกันข้างบนตรงเนี้ย อืม ตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับแป๊บนึงนะ เออ ต้องการที่แบบทำให้มันออกมาดูใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะทำยาก เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ที่มันเร็วกว่านี้แล้ว แล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำด้วยประมาณสักสักสองสาม part น่าจะเสร็จ ไม่รู้นะว่าจะต้องใช้สองสาม part หรือเปล่า แล้วก็ก็จะพยายามให้มันเสร็จได้เร็วที่สุด <laughs> จะตามนั้นแหละเนาะ จะพยายามให้มันเสร็จได้เร็วที่สุด อ่า โอเค เอาดินก่อนเลย ขอเคลียร์เอาดินก่อน อืม สิ่ง สิ่งที่เราต้องการคือดินเลย โอ้โห ดูมันไกลมากเลยเนาะ ก็จะเป็นชั้นๆลงไปเนี่ย แต่ว่าขั้นตอนที่มันจะยากก็คือตรงนี้ก็คือเราขี้เกียจมานั่ง อ่า ปลูกใหม่ ถูกปะซึ่งสิ่งที่ผมจะปลูกต่อไปนี้นะครับ ผมก็เป็น อ่า ข้าว เนาะ เป็นข้าว หรือไม่ก็ข้าว แล้วก็ตามด้วยอะไรวะ ข้าว แล้วก็อะไรวะ <laughs> ลืม ข้าว แล้วก็อะไรวะ มันฝรั่ง เออ มันฝรั่ง ข้าว มันฝรั่ง แล้วก็แครอท อ่า เราจะปลูกแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอทุบก่อนนะ ก็สังเกตว่าน้ำจะไหลจากบล็อกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปทุบมันทำไมล่ะ โอ้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค ก็มันจะมาอยู่ตรงนี้ แปด แปด ใช่ปะวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด น้ำมันก็จะมาไหลตรงนี้ลงไปอีกหนึ่งชั้น อ่าทำนองนี้นะครับ ก็เราจะมานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ก็จะประมาณทำนองนี้แล้วกันเนาะ พื้นที่นี่ ก็คือมันจะ เอ่อ ได้สี่บล็อก แล้วก็ทำมาสี่บล็อกแบบนี้นะครับ โอเค ก็ตักน้ำเลย <laughs> เอาน้ำไปราดก่อนเลย เดี๋ยวผมว่าเอานี้ไว้ใกล้ๆกันดีกว่ามั้ง เออ ไม่ต้องเอามันไว้ห่างกันหรอก โอเค ตักน้ำมา เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วย เอ่อ ทำไปลงอีกชั้นหนึ่ง อืม ทำลงไปอีกชั้นหนึ่งแล้วกัน เติบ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 อืมก็จะลงไปชั้นล่างเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ประมาณสักสามช่องเดี๋ยวเรามาลองเปิดกันด้วยว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่า <laughs> กูทำออกมาแล้วมัน fail อ่ะเออพอ fail ปุ๊บโอ้โหนั่งแก้ใหม่ยาวเลยจริงๆให้ตายเถอะต้องมานั่งแก้ทีละอย่างอีบ้าเอ้ย อ่าทุบออกไปให้หมดเลยครับ โอเคเนาะ ก็ผมว่าเราทุบตรงนี้ออกไหมเราปิดตรงเนี้ย มันเกินมาหนึ่งบล็อกนะ แล้วก็เราก็มาทำชั้นล่างเลย ดีไหมดีปะ มันไหลมาตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดคือมันจะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราปิดตรงนี้โอเค ก็อันนี้ก็ขุดไว้เลย ปึ๊บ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  แล้วก็ราดน้ำ เติมน้ำอืมเดี๋ยวตักข้างบนมาด้วย <laughs> เอออะเทเดี๋ยวอันนี้เสียดายเอาทิ้งไม่ได้ โอเคครับเราก็จะได้มาประมาณประมาณนี้เนาะ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ขอทุบก่อนนะ ขอทุบก่อนนะ มันรู้สึกเกะกะมากเลยหญ้า เออหญ้ามันเยอะๆไปไหนวะเนี่ย โอเคนี่ก็คือหนึ่งบล็อกเอ้ยสองบล็อกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำ ขอบด้านข้างให้มันแบบสูงๆขึ้นหน่อยเพราะว่ามันจะได้แบบกันให้แบบ ไอ้พวกนี้มันไม่ไหล เอ่อให้แบบพวกข้าวพวกอะไรมันไม่ไหลลงไปข้างล่าง อืมก็จะว่าคือมันจะชอบไหลไปด้านข้างคือตรงนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องปิดทั้งหมดนะครับให้มันแบบไม่ไม่ได้เห็นอะไรเลย เออให้มันเป็นแบบนี้แหละ เขาเรียกว่าอะไรวะการทำเกษตรกรขั้นบันไดโอ้โหพูดซะยิ่งใหญ่เลยมึงเอ้ย <laughs> พูดซะสวยหรูเลย แม่พูดซะดูดีให้ตายเถอะอ่าโอเคเคลียร์ไปครับผม ค่อยๆทำไปอ้าวชิบหายพัง ค่อยๆทำไปมันก็น่าจะเสร็จนะเออน่าจะเสร็จแหละโอเคอะเดี๋ยวเราจะค่อยๆขยาย แมปนี้เราให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมสอง สาม ห้า หก เจ็ดอันนี้ก็บล็อกที่แปด เพราะนั้นเราปิดตรงนี้ไว้เราต้องขุดหกบล็อกใช่ไหม หกบล็อกโอเคดีมากหกบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอเค ใช้ได้ก็ทำนองนี้เลยครับแป๊บนึง อ่ะทำนองนี้แล้วกันเนาะแล้วก็เอาน้ำมาใส่เลย นี่ได้สามชั้นแล้ว ได้สามชั้นแล้วมันจะดีเหรอทำสามชั้นอ่ะ มันจะพูดว่ามันดีไหมมันดีนะแต่ว่า มันยังไงดีอ่ะ เออโอเคสามชั้นก็ได้อะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยขยับมาทำอีกฝั่งนี้ ให้มันแบบอยู่ใกล้ๆกันเลย เออเนาะเออเออเออยังไงก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ให้แบบมันมีแบบแบบเนี้ยอีกอีกฝั่งหนึ่งก็คือสองสองสองข้าง มันจะได้แบบดูใหญ่มาก เออมันจะดูใหญ่มากเลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเพิ่มฝั่งนี้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมารอดูนะครับว่ามันจะออกมาใหญ่แค่ไหนกันเชียว สำหรับการทำฟาร์มขั้นบันได what the fuck เออ ตรงนี้มันก็มีแหล่งน้ำอยู่นี่ว่ะ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือตรงนี้เราต้องเก็บกักน้ำไปตรงนี้ โอเค นี่เราต้องถมไว้ให้หมด ก็ถ้าจะเหลือก็เหลือไว้แค่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยครับ มันจะดูเกะกะ สายหูสายตาเกินไป เออ ปิดไว้ ปิดไว้ มันเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะเกิน <laughs> ไม่ชอบ ผมไม่ชอบเลยที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อ อ่า โอเค เราได้ไปแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง เพิ่มอีกบล็อก อ่ะ ตักมาด้วยน้ำ แล้วก็ขุดตรงนี้ลงไปอีกหนึ่งช่อง ก็คือเดี๋ยวเราต้องขุดหมดเลยปะ อ่ะ ขุดหมดเลยก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อืม ก็ให้อันนี้มันใช้บล็อกเดียวกันกับไอ้ตรงกลาง แล้วก็ส่วนเราเราก็ขุดให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาข้าว ก็คือช่องนี้เอาเป็นข้าว ช่องนี้เอาเป็นมัน ช่องนี้ช่องฝั่งนู้นก็เป็นแครอท อะไรประมาณนี้วะ โอ้โห เดี๋ยว คิดสภาพ คืออะไรรู้ป่ะ คิดสภาพตอนผมวางเลย เออ ตอนผมวาง วางข้าวอ่ะ มันต้องวางเยอะแค่ไหนวะเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าตัวเองต้องวางเยอะมาก อ่ะ ทุบ <clears throat> โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเอานี่ออกไปด้วย มันเกะกะ โอเค แล้วก็ชั้นล่าง ชั้นสุดท้าย ที่เราจะต้องขุด แล้วก็ขุดร่องน้ำ แล้วก็ เอ่อ ตามด้วยปิดชั้นตรงนี้ นี่ ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ แค่นั้นก็น่าจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ สำหรับการทำฟาร์มแบบนี้ แต่ว่าผมจะต้องขยายไปทีละฝั่งว่ะ งั้นก็เราก็เอาเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ เอาเป็นสองแถวก็คือ อันนี้มัน อันนี้ข้าว อันนี้แครอท <laughs> ทำแบบนี้ก่อนก็ได้ เออ มันจะต้องไม่ต้องแบบไปทำมันใหญ่เกินไป เดี๋ยวค่อยทำขยายไปทีละนิด เออ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน มันเดี๋ยวมันจะไม่ได้เลยเลยในคลิปนี้นะครับ มันจะดูแบบเสียเวลาเวลาเลยประมาณนี้ปะเออ มันจะดูแบบเสียเวลาเวลาให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็ใครที่ไปงานนะครับผม งานเกมเนี่ย มันจะมีไอ้นี่ด้วยเว้ย อะไรนะเขาเรียกว่า อ่า มันจะมีแบบซื้อไอ้ที่สุ่มหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่าเขาให้ซื้อใช่ไหมซื้อ แล้วก็ไปสุ่มเข็มขัด เข็มกัด เข็มกัดนี่ไม่ใช่เข็มขัด ถุย เข็มกัดนะครับผม เข็มกัดเนี่ย <clears throat> ก็คือมันจะเป็นลายของ caster ของ Online Station ทุกคน นั่นแหละ ไม่ทุกคนหรอก มันก็มีสิบ สิบลายอ่ะ สิบลายอ่ะ สิบคนอ่ะ แล้วก็มันก็มีของผมด้วยหนึ่งในนั้น ใครที่ไปซื้อแล้วก็ถ้าได้ของผมก็จะขอบคุณพระคุณมาก คุณคือผู้ที่โชคร้าย <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้โห ได้ของผมนี่คือโชคร้ายเลยใช่ไหมเนี่ย ให้ตายเถอะ โอเค ได้มาแล้วครับผม ส่วนหลังจากนั้นเราก็ทำการปิด แต่ว่าก่อนที่เราจะปิดนี่ผมขอไอ้นี่ก่อนได้ไหม เนี่ย ขอพรวนแบบนี้ <laughs> ขอพรวนดินแบบนี้ก่อนได้ไหม ผมอยากรู้ว่าถ้าเราปิดไปมันจะไอ้นี่ป่าวะ ถ้าเราปิดปิดไปอ่ะมันจะมีแบบถ้าเราเอาไอ้นี่มาปิดเลยอ่ะ เออมันก็ยังจะมีช่องให้เห็นน้ำอยู่เนาะ โอเคโอเคใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ งั้นก็เดี๋ยวต่อไอ้นี่ลงมาแบบปิดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคทำนองนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวขอทุบเอาดินออกก่อน <laughs> มันติดกับไอ้นี่เกินไม่ชอบ อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ ทำแบบแบบนี้ โอเคอ่ะขึ้นมาสองบล็อก แล้วก็เดินลงมาอ่ะต่อไปอีกอ่ะเดี๋ยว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  แป๊บหนึ่ง นกมันมาทำอะไรหน้าต่างบ้านผมวะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมีนกบินมาตรงหน้าต่างบ้านผมเฉยเลยให้ตายเถอะเอานี่มาด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไม่ไม่คือทุกครั้งมันไม่มีเว้ย ถ้าถามว่าเอ้ยมันแปลกตรงไหนอะพี่ไม่คือทุกครั้งมัน ไม่มีไงอะไรเนี่ยหมูมายืนอะไรตรงนี้ คนเขากำลังก่อสร้างรู้ปะเนี่ย เออคนเขากำลังก่อสร้างมายืนแหมทำเท่ทำเท่ ทำเท่เหลือเกินนะจ๊ะทำเท่เหลือเกิน โอเคแล้วเราก็เพิ่มมาหนึ่งบล็อกครับผมก็ข้าวก็คงไม่เด้งไปตรงนี้หรอกมั้ง เออมันก็คงไม่เก่งถึงขนาดเด้งไปตรงนั้นหรอก เอออาชิบหายแล้วไม้หมด เฮ้ยต้องเดินกลับไปเอาไม้แล้วก็ข้ามหลุมอะไรไม่รู้เนี่ยโคตรใหญ่เลยชิบหาย โอ้โหเดี๋ยวสักวันผมก็ต้องปิดมันครับผม <laughs> เออเดี๋ยวสักวันถ้าเรามีดินเยอะๆเราจะปิดมันกันแต่ว่าก็ไม่ได้แบบลงไปปิดข้างล่างนะก็คือปิดช่องข้างบนเฉยๆนะครับแต่ถ้าให้ปิดหมดนะมันก็ไม่ไหว มันใหญ่เกินเออยอมแพ้เลยดีกว่า โอเคปิดเอาเก็บไว้ อ่ะปิดประตู ตามด้วยเอาบล็อกไปเติมอีกเนี่ยพระอาทิตย์จะตกแล้ว มันตกเร็วจังวะแป๊บนึง ขอไปวางให้เสร็จก่อนได้ไหมเนี่ยอย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตกนะลูกอย่าไม่ พระอาทิตย์จะต้องขึ้นมานะเจ้าอย่าเพิ่งตก เจ้าจะเพิ่งหนีจากข้าไป ข้าอยู่คนเดียวไม่ได้โอ้ให้ตายเถอะ ต้องเพิ่มมาตรงนี้ใช่ไหม โอเค ก็จะออกมาเป็นทำนองนี้วางถูกเปล่าวะ โอเควางถูกแล้วเราก็ต้องมานั่งอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวทุบเฮ้ยเสียงอะไรตกใจนึกว่าเสียงซอมบี้ ความจริงมันเสียงหมูโอเคครับเราก็จะได้มาเป็นร่องแบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำผลแบบนี้สามช่อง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 แล้วก็ทำเป็นที่ไหลน้ำลงมาแล้วก็จะมีอ่าน้ำเก็บทุกอย่างตรงนี้ เป็นน้ำแบบ ไหลแล้วก็แบบเก็บไปรวมที่ที่เดียวกันหรือว่าเราจะแยกเลยวะ ถ้าทำแยกมันทำยากเกินว่ะผมไม่เอา ขอไม่ขอบายเรื่องทำแยกดีกว่า <laughs> ทำไม่เป็นมันทำยากมากวงจานไม่ใช่วงจานถุยวงจรเออ วงจรมัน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 งงอะ <laughs> มันงงอะ เออรู้รู้จักคำว่างงไหม นั่นแหละมันงงเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอคราฟอันนี้เพิ่มก่อน นี่โอเคแล้วก็คราฟมาเป็นแบบนี้เลย you know โอเคแล้วก็ตามด้วย สักสองอันแล้วกัน ผมคิดว่าถ้าเราทำอันเดียวเนี่ย มันก็ไม่น่าจะพอ เออมันไม่น่าจะพอนะ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ให้ตายเถอะไป เอาไอ้นี่ไปพรวนพรวนให้หมด ฮึดจึ๊บ ล่วงไปที่ตายเลยนะบอกตรงๆ อ่านี่ก็ อ่าค่อยๆพรวนครับผมแล้วคือเกษตรกรตัวจริงต้องกระทิงแดง อย่าลืมซื้อมากินกันเยอะๆด้วยนะน้องนะไม่ใช่ละโอ้โหโปรโมทกันหน้าด้าน เด็กอยู่จะเพิ่งกินนะครับผมกระทิงแดงอืมนั่นแหละต้องรอโตแบบทำงานแบบ มันต้องทำงานหนักๆอ่ะเออนั่นแหละถึงค่อยกินแบบตื่นเช้ามาแบบ <laughs> กินกระทิงแดงแทนน้ำมันก็ไม่ใช่ป่าวะ <laughs> มันกินกระทิงแดง เออมันก็ไม่ใช่สเต็ปเขาป่าวะ โอเคได้ประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผิดผิดกระทืบ กระทืบต้องผิด โอเค โอ้โหดูดิจะพังแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิได้มาครึ่งกันแล้วอ่ะ โอ้โหใช้ยากมาก เอ้ยตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องมาแต่งเติม <coughs> ก็คือตรงนี้ผมจะต้องเอาหินใส่เดี๋ยวแป๊บนึง หินใส่นะครับผมทุกอันเนาะเพราะว่าเราจะได้เป็นตรงที่เราเดินโดดลงไปเพราะว่ามันจะได้แบบไม่กระทืบ ผักตรงอื่นพังก็จะประมาณนั้นนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวอย่าลืมก็ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับรักทุกคนนะจ๊ะไปละเดี๋ยวเจอกันงานเกมอืมเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน โอ้ยรู้สึก <coughs> เหนื่อยกับการทำฟาร์มมันนี้มาก ไม่รู้ว่าจะสร้างไปทำไมใหญ่โตมโหฬารเนี่ย เออทำได้สองช่องแล้ว เดี๋ยวช่องที่สาม part หน้าเรามาทำกันโอเคป่ะโอเคนะบ๊ายบายไปแล้วครับ ลาก่อย